เมื่อจิตแพทย์วิเคราะห์ MV เพลงไม่รู้คิดถึงไปถึงเมื่อไหร่ของ Lomosonic ฉากแรกเราจะเห็นชายหนุ่มเดินเข้ามาในห้องที่มีแสงอบอุ่น เขาส่องกระจกและไม่นานแสงก็ค่อยๆมืดลง เขาหยิบจี้นาฬิกาที่ข้างในมีรูปหญิงสาวคนหนึ่งมากุมไว้ แล้วสีหน้าของเขาก็เริ่มเศร้า ดูเหมือนเขาจะติดอยู่กับความทรงจำบางอย่าง และแสงที่ดับลงก็เปรียบเสมือนความสุขที่หายไป ตลอดทั้ง MV เราจะเห็นปรากฏการณ์สองอย่างที่น่าสนใจ หนึ่ง คือเสื้อผ้าหน้าตาและอารมณ์ของชายหนุ่มที่มีการเปลี่ยนแปลงไป และ สอง มีข้อความภาษาอังกฤษปรากฏแบบแวบๆ แค่เสี้ยววินาที หมอนับได้ หก คำ ได้แก่ sadness anger loneliness surrender game over และ acceptance โดยทั้งสองส่วนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกัน เหมือนเป็นการเล่าเรื่องของการก้าวผ่านความเจ็บปวดจากความคิดถึงกับช่วงวัยที่เปลี่ยนไปของชายหนุ่ม ตั้งแต่วัยรุ่นในชุดเสื้อวอร์มที่หยิบรูปหญิงสาวมาดูด้วยความเศร้าจากการที่ต้องคิดถึง sadness เสื้อดำหลังจากความเศร้าก็ก่อเกิดความโกรธการระเบิดอารมณ์ที่เขาเหวี่ยงจี้ออกไป anger โตขึ้นเสื้อเทาเมื่อความโกรธนั้นเบาบางลงก็มีความเหงามาแทนที่ loneliness ต่อด้วยการลุกขึ้นมาขว้างเก้าอี้ นั่นคือการจบแล้ว พอแล้วกับความรู้สึกนี้ surrender ยอมจำนน เสื้อแดงที่ดูเป็นผู้ชายวัยกลางคน ดูภูมิฐานขึ้น แต่ก็ยังคงร้องไห้ Game Over ทำไมเพลงนี้จึงมีชื่ออังกฤษว่า Game Over ในความเห็นของหมอคำคำนี้อาจเป็นสัญลักษณ์ของการวนอยู่ในความเจ็บปวดที่ไม่สามารถชนะได้เลย หรืออาจหมายถึงจุดที่ตัวละครยอมรับความจริง ว่าความรักครั้งนี้มันถึงตอนจบแล้วจริงๆ ชายชรากับนาฬิกาที่เดินต่อ เมื่อท่อนโซโล่จบลง เราได้เห็นชายชราสวมเสื้อยืดสีขาวก้าวออกมาท่ามกลางแสงสีทอง รอยสักบนข้อมือและจี้รูปภาพอันเดิม สื่อให้รู้ว่าเขาคือชายคนเดียวกันกับชายหนุ่มผู้เคยเจ็บปวดในอดีต แสงสีทองนี้ไม่ใช่แค่แสงธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของการปลดปล่อย เป็นเหมือนพระอาทิตย์ยามเช้าที่บอกว่าคืนที่มืดมิดมันผ่านไปแล้วนะ ฉากนี้สัมพันธ์กับคำว่า acceptance ที่ปรากฏขึ้นมา การยอมรับชายชราเดินมาอยู่ที่เก้าอี้ตัวเดิม เก้าอี้ที่เขาเคยเตะล้มด้วยความโกรธเมื่อยังเยาว์ คราวนี้เขาค่อยๆประคองมันขึ้นใหม่ มันสื่อว่ากว่าที่คนคนหนึ่งจะก้าวผ่านความสูญเสียทางจิตใจ บางทีอาจต้องใช้เวลาทั้งชีวิต และในฉากสุดท้ายของ MV ถ้าทุกคนสังเกตนาฬิกาที่ชายชราหยิบขึ้นมาให้ดี เราจะพบว่าตอนนี้เข็มของมันเดินต่อไปแล้วนี่คือบทสรุปที่ทรงพลัง เข็มนาฬิกาที่เดินต่อคือสัญลักษณ์ของหัวใจที่เลือกก้าวไปข้างหน้า แม้ความทรงจำยังอยู่ เพราะการยอมรับไม่ใช่การลืม แต่คือการมีแรงจะเดินต่อไปได้อีกครั้ง คือการปล่อยให้ความทรงจำอยู่ตรงนั้นอย่างสงบ ในขณะที่หัวใจเลือกที่จะก้าวต่อไป